ทำเกษตรเพื่อเอาเงินไม่ใช่เอาเงินมาทำเกษตร วันนี้วันที่ 25 มีนาคม 2566 อยู่กับดาวเรืองอายุ 29 วันนะครับ นับจากวันเพาะเมล็ดนะครับ มาดูความเจริญเติบโตของต้นดาวเรืองกันนะครับ นี่คือดาวเรืองที่มีอายุ 29 วัน ก็มีใบจริง 1 คู่นะครับ 2 คู่ 3 คู่ 4 คู่ 5 คู่ คู่ที่ 5กำลังออกนะครับ นี่นะครับ นี่ส่วนต้นนี้นะครับ คู่ที่ 1 คู่ที่ 2 คู่ที่ 3 คู่ที่ 4 คู่ที่ 5 ใหญ่เบ้อเร่อแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็คือต้นดาวเรืองที่มีอายุ 29 วันครับผม โดยรวมแล้วก็เจริญเติบโตดีนะครับ ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมต้นมันเขียวขึ้นมาได้เพราะอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะวางแผนใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดอาหารเสริมนะครับทางใบนะครับ โอเค ร้านนุกดาวเรืองรับซื้อดาวเรืองจำนวนมากรับลูกสวนทั่วประเทศนะครับ ให้คำปรึกษาปัญหาดาวเรืองจำหน่ายเมล็ดพันธุ์จำหน่ายต้นกล้าดาวเรืองครับไปก่อนครับ